ชาชนไทยนะฮะ ยั่วยุทุกอย่างนะครับ เห็นตำรวจนี่ก็แบบดูถูกเขานะฮะดูแบบไม่มีค่าเลยนะครับ ซึ่งเพิ่งเกิดนะฮะ เนี่ยดูครับ พากันยกพวกนะครับ ซึ่งมาปราสาทตาเมือนธมซึ่งเป็นของประเทศไทยนะครับ แล้วก็มาถ่ายนะฮะแบบยุยงนะครับ หาคอนเทนต์ให้ตัวเองนะครับเนี่ยดูดิยังเด็กอยู่เลยทุกคนนะฮะ ฟันเหลืองด้วยทุกคนนะนะครับ รู้สึกว่าน้ำก็ไม่ค่อยจะอาบนะฮะ นี่ฮะนี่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 พฤติกรรมนะทุกคน ฟักยูใส่เรานะโอ้โหดูพฤติกรรมของชาวเขมรนะฮะที่มาหาประเทศไทยครับ คือมาเที่ยว ควรก็จะมาดีๆถูกปะแต่ว่า มาไม่ดีเนี่ย ผมเพิ่งเคยเห็นนะครับ เนี่ยพอฟักยูเสร็จก็ไปแล้วนะฮะโอ้โห ดูนิสัยพฤติกรรมก้าวร้าวมากทุกคน เห็นปะนะครับ นี่นะ ทำทรงด้วยดิดิดูดู อันนี้เด็กเขมรนะรู้สึกว่าเขาจะไม่มีการศึกษาเลยทุกคนนะครับ นะฮะดูดูไอ้นี่ดีๆเลยผมนะฮะเนี่ยทหารเนี่ยมันยังไม่กลัวเลยนะฮะ เออทหารมันยังไม่กลัวเลยเนี่ยมันยังกลับมามองหน้าครับ แต่ระหว่างนั้นทหารกัมพูชาก็ห้ามครับห้ามแป๊บเดียวตรงนั้นก็ไม่ได้ห้ามนะฮะ รู้สึกว่าจะเข้าข้างประชาชนตัวเองนั่นแหละนะครับ อืม ลองดูเนี่ยเข้ามานะครับเข้ามาเที่ยวก็ ถ่ายรูปถ่ายอะไรก็ไม่ได้ว่านะทุกคนนะครับ แต่คำพูดคำจาแต่เราอาจจะฟังไม่รู้เรื่องใช่ไหมเป็นบางคำเนี่ยมันอาจจะหลอกด่าประเทศไทยอยู่นั่นเองนะครับ ดูหมอนี่ให้ดีๆนะครับ ซึ่งเข้ามาแล้วเนี่ย ก็ ไม่ได้มาแบบความร่วมมือมาเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยทุกคนเนาะทุกคนคนไทยก็จะรู้อยู่แล้วนะฟังไว้นะพวกเขมรทั้งหลายนะครับ คือสิ่งที่พวกมึงมาเนี่ย พวกที่พวกมึงเข้ามาเที่ยวเนี่ยหรือมาป่วนเนี่ยนะครับไม่รู้หรอกว่าเพราะคำสั่งฮุนเซนหรือเปล่านะครับหรือ มึงคลั่งชาติตัวเองนะครับจนผิดถูกผิดมึงไม่รู้นะครับถ้ามึงยังไม่ได้ไปดูแผนที่นะ กับฮุนเซนเนี่ยที่อยู่บ้านมันอ่ะนะ หนึ่งต่อห้าหมื่นอ่ะอืม ถ้ายังไม่ได้ดูอ่ะ มึงอย่าเพิ่งรีบตัดสินว่าแผ่นดินมึงนะแผ่นดินเขมรเนี่ยไม่เคยรบกับชาติใดเลยนะ <laughs> มีแต่โดนยึดหมด อืมมึงไม่เคยเป็นนักรบประเทศประเทศชาติเขมรนะไม่เคยเป็นนักรบ เข้าใจไหม อย่าคิดอย่าคิดไปเองนะว่าตัวเองเป็นนักรบอะไรอย่างเงี้ยทุกคน มึงบ้าปะเนี่ย เขมรเนี่ยมันแปลว่าทาสจริงๆนะบอกให้คือเขมรมันเกิดจากยุคที่เป็นทาสนะ ของขอมอ่ะเอ้ย ไม่ใช่อ่ะผมอาจจะอันนี้ยังไม่ได้ไปศึกษามาก็ได้ยินคร่าวๆว่าเรื่องขอมภาษาขอมภาษาอะไรนี่แหละจริงแล้วมันเป็นของประเทศไทยนะ มอญหรือหรือขอมนี่แหละสองอย่างนี่แหละนะครับทุกคนทุกคนลองไป search ดูเอานะครับ ที่ตามจะตามหลักแล้วเนี่ยครับ มันเป็นของประเทศไทยนะครับ นะแต่ว่าประเทศเขมรเนี่ยก็ไปสร้างทำเลียนแบบไปตั้งแต่สมัยโบราณแล้วนะเพราะว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่เก่าแก่ที่สุดแล้วนะครับ แต่พวกมันก็อาจจะเข้าใจผิดโดยที่ฮุนเซนเนี่ย สร้างสถานศึกษาที่ให้แบบว่าสอนให้เขมรมันโง่นั่นเองนะครับทุกคน คือการที่ทำให้คนโง่แล้วนะครับ มันก็จะปกป้องปกป้องนะครับ ค่อนข้าง ง่ายอะไรแบบเนี้ยนะครับฮุนเซนมันพยายามทำอย่างนี้ทุกคน เอาจริงนะผมจะพูดประวัติฮุนเซนให้ฟังแบบคร่าวๆเลยครับฮุนเซนเนี่ยครับประวัติเดิมเนี่ยเป็นเขมรแดงเลยนะครับ แต่คนที่มา มากอบกู้เขมรจริงๆแล้วเนี่ยคือ ผมจำชื่อไม่ได้นะนโรดมอะไรสักอย่างคือพ่อของสีหนุนี่แหละ นะครับ นะเป็นคู่ผู้กอบกู้นะครับอ่าเขมรนั่นเองนะครับ แต่ด้วยความเขาป่วยเขาก็เลยเอาอำนาจให้สีหนุนั่นเองครับเออก็ได้อำนาจแต่เด็ก สุดท้ายไอ้ฮุนเซนเนี่ยมันเป็นเขมรแดงที่แบบว่าพอรู้แล้วจะแพ้นะครับมันก็กลายไปเป็นฝั่งเขาเฉย นะเออก็กลายเป็นฝั่งดีเฉยแล้วก็แบบเฮ้ยผมมาช่วยนะผมจะพานำทัพไปนู่นไปนี่ไปตีอะไรเงี้ย มันก็ได้เลย ก็เลยแบบว่าติดโกหกตั้งแต่ตอนนั้นมาเลย พอมันโกหกตั้งแต่ตอนนั้นมาได้ปุ๊บมันจะเป็นเด็กขี้โกหกเหมือนอย่างนี้แหละก็กลายเป็นโกหกมาเรื่อยจนมันได้ดี <laughs> อันนี้มันต้องบอกก่อนนะครับจนโกหกจนไอ้วุ้นเส้นหรือฮุนเซนเนี่ยครับ จนมันได้ดีอ่ะนะครับ แล้วทีนี้ล่าสุดนะครับมันก็มาโกหกนะเพื่ออยากได้ค่านิยม เอาประเทศไทยนะครับเป็น เหยื่อนะ ในการอยากให้ได้ค่านิยมจากประเทศมันนะครับอยากเป็นสมเด็จเองครับตั้งชื่อตัวเองว่าเป็นตัวตัวเองเป็นสมเด็จที่จริงแล้วมาจากลูกชาวนา นะเป็นทาสอยากเป็นพระราชานะฮะ นี่แหละครับแต่ว่าเขมรรู้ไม่ทันอย่างที่ทหารรบกับประเทศไทยเนี่ยครับก็มาตายฟรีครับไม่ได้มีอะไรเลย นะครับ บอกว่ารักเพื่อชาติรักชาติมาตายแต่สุดท้ายตายแล้วมันไม่ได้ทำอะไรเลยมันแค่ มันรู้อยู่แล้วว่าถ้าเกิดว่ารบครั้งนี้นะครับยังไงมันก็ มันไม่ตายนะอืมแต่ว่ามันไม่ได้เป็นนายกนะมันมันก็มีโอกาสตายเพราะมันมีกฎหมายโลกอยู่นะห้ามฆ่าผู้นำแต่ละประเทศอะไรอย่างเงี้ยบอมบ้านเขาก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยทุกคนนะครับก็จะมีกฎหมายประมาณนี้อยู่ ทีนี้นะครับเอางี้ดีกว่ามาดูเนี่ย ดูไอ้นี่เมื่อกี้ก็นอกเรื่องนอกประเด็นไปขออภัยทุกคนนะครับ มาดูไอ้นี่นะครับจังหวะที่ เมื่อกี้แอคใส่ตำรวจ ไม่เกรงใจทหารเลยถูกไหมนะ เดี๋ยวดูตอนนี้นะครับอืมอืมดูตอนนี้ดีกว่า นี่ครับนี่นะฮะ หลังจากที่ประเทศไทยโดนโจมตีเขมรเออโดนเขมรโจมตีก่อนเนี่ยนะครับเขาก็เลยได้เกิดการรบขึ้นเนาะทุกคนเนาะอ่าพ่อแม่พี่น้องเนาะอ่าประมาณนี้แหละ นี่ครับ นี่ เออ นี่แหละครับ ล่าสุดครับ มุดอยู่ในรูแล้วนะ ผู้เก่งๆนะ ไปกวนตีนทหารเขานะครับ พอเขารบกันมาจริงๆนะครับ เนี่ยครับ หลบอยู่ในรูเป็นไงนะครับ ตอนนี้ไม่มีที่อยู่แล้วนะครับ แต่ต้องบอกนะครับทุกคนนะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับ ทหารไทยก็ไม่ได้ทำลายประชาชนเขมรครับ คือเขารบเขารบแบบชายชาติทหาร เพราะว่าเขาเป็นประเทศนักรบอยู่แล้วตั้งแต่สมัยไหนแล้วนะครับ พวกนี้เพิ่งเกิดไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะครับ ก็เขารบกับทหาร เพราะว่าเขาเป็นนักรบมาก่อนนะฮะ คือไม่ได้มารบกับประชาชนเขมร ต่อให้เขมรจะมายั่วยุให้เกลียดชังขนาดไหนนะครับ เขาก็แยกแยะออกกันเอง เพราะว่าเขาคือประเทศไทยค่อนข้างมีการศึกษานั่นเองทุกคนนะครับ แตกต่างกันกับเขมรนะครับ ที่โอ้โห ยิงมั่วซั่วหมดนะ ไปปั๊มน้ำมันมั่งโดนเด็กมั่งตายเสียชีวิต รับผิดชอบไหวไหม กรรมนะ ต้องติดตัวไปตลอดชาตินะ บอกไว้เลยฮุนเซนนะครับ คนเนี้ยมันจะตายไม่ดีนะ ไม่เครื่องบินตกก็อะไรทำก็ตายนี่แหละ <laughs> นะครับ ไอ้ฮุนเซนนะครับ โอเคเนาะนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับทุกคน ก็เดี๋ยววันหน้าทำคลิปอื่นนะ นี่ว่าทำไอ้หมอนี่ดูก่อนนะเนี่ย หน้าตาดูดูตาหน้าตามันดิ <laughs> ดูไม่ได้เลยอะตอนนี้แต่ก่อนทรงผมยังดีๆอยู่ ตอนนี้ทรงผมดูไม่ได้เลยทุกคน โอ้ไม่ไหวนะฮะ โอเคฝากไว้ด้วยครับทุกคนไปแล้ว